แม่แอนจับน้องโพถักเปีย เป็นหนุ่มหน้าหวาน น่ารักสุดๆ ลูกสาวต้องมาแล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มชาคริต แย้มนาม และภรรยาสาวนอกวงการอย่างแอนภัทธิรา เพราะน่ารักอบอุ่น แถมยังมีโมเมนต์ความน่ารัก ออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมทายาทอย่างน้องโพนั้น ก็กลายเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตไปแล้ว เพราะยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู ซึ่งล่าสุดแม่แอนได้จับลูกชายถักเปียสองข้าง งานนี้ทำให้กลายเป็นหนุ่มน้อยหน้าหวานไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งแม่แอนได้ออกมาเผยภาพความน่ารักของน้องโพ พร้อมแคปชั่น ชาวสวนน่ารัก ปอลอ พี่เขาหวานแค่หน้า แต่ความจริง คือลิงเรียกพี่เลยค่ะ 3 ขวบ 3 เดือนกว่าๆ ซึ่งงานนี้ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ว่าน่ารักสวยหวานมากเลยทีเดียว ลูกสาวต้องมาแล้ว นั่นเองล่ะค่ะ